จะไปก็ต้องมาลุ้นกันว่านายสรอัตกลิ่นประทุมกุนซือใหญ่ที่ดูแลพื้นที่นี้มานานจะนำทีมรักษาพื้นที่ไว้ได้หรือไม่ต้องจับตา
เดี๋ยวพักกันอีกครู่เดียวครับช่วงหน้ามาติดตามฟังคำอธิบายจากคุณน็อตกองสลากพลัสกันหน่อยนะ
ค่ะ
ทั้งกรณีการขายสลากเกินราคาซึ่งวันนี้มีหลายหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบ สลากที่โกดังของคุณน็อตเนี่ยนะครับแล้วก็อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างนายแทนไทยคนนี้ ที่ปรากฏเป็นข่าวดังก่อนหน้านี้ว่าไปประมูลทะเบียนถึงสี่สิบห้าล้านบาทไง
ค่ะ
จนถูกตรวจสอบเส้นทางทางการเงินคุณน็อตไปรู้จักได้ยังไงกับอีกคนหนึ่งคือนายเอ็ดดี้ผู้ที่ถูกมองว่าทำพนันออนไลน์ตกลงมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแค่ไหนในเชิงธุรกิจนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
เทรดหุ้นฟรีไม่มีค่าคอม ศูนย์เปอร์เซ็นต์คอมมิชชั่นตั้งแต่บาทแรกที่ Liberator เทรดหุ้นเทรด ที เฟกซ์ ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านแอปพลิเคชัน Liberator สมัครเปิดบัญชีซื้อขายหุ้นได้เลยวันนี้ ไม่มีค่าคอมมิชชั่นตั้งแต่บาทแรก ดาวน์โหลดเลยได้ทั้ง iOS และ Google Play Search Liberator การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจในเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุน
Liberator แพลตฟอร์มการลงทุน ที่ที่เราให้นักลงทุนมือใหม่ ได้เท่ากับมือเก๋า ให้ภาระที่เคยกังวล ได้หมดไป ให้ทุกคนที่เทรดเองไม่ต้องเสียในสิ่งที่ไม่ควรเสีย ให้ทุกค่าคอมไม่เสียอีกต่อไป
ครั้งแรกของแพลตฟอร์มการลงทุนที่ไม่ต้องจ่ายค่าคอม
Liberator โลกลงทุนที่ทุกคนเท่ากัน
เด็กกองทานของว่างก่อนค่ะ
กินอีกแล้วเหรอ ท้องอืดอ่ะพ่อ
เมื่อมีอาการท้องอืดเคี้ยว Air X Air X ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาท้องอืดเคี้ยว Air X
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่ว